ชาวราศีเมถุนทุกท่านในช่วงของเดือนมิถุนายนนี้นับว่าดวงของท่านจะเริ่มดีขึ้นอยู่เรื่อยๆในช่วงของเดือนมิถุนาชาวราศีเมถุนนั้นจะหยิบจับอะไร ทำอะไรก็จะเป็นเงินเป็นทองโชคลาภก็จะมีโชคดีก็จะ เข้ามาหาท่าน ท่านเคยลำบากตรากตรำหรือว่าท่านเคยล้มลุกคลุกคลานมาในช่วงก่อนนั้นในช่วงนี้ท่านจะลืมตาอ้าปากท่านทำอะไรก็จะมีคนให้เกียรติและมีคนให้กำลังใจท่านชาวราศีเมถุนนั้นนับว่าในช่วงของเดือนมิถุนายนนี้ดวงของท่านจะกลับกลาย จากร้ายให้กลายมาเป็นดีสิ่งไหนที่ท่าน ไม่เคยมีท่านก็จะมีในช่วงนี้ ในช่วงของเดือนมิถุนายนนี้การงานของท่านจะมีความรุ่งโรจน์และจะมีความโดดเด่นทำอะไรก็มีคนให้เกียรติและมีคนให้ กำลังใจท่านอีกมากมาย ชาวราศีเมถุนนั้นในช่วงนี้ถือว่าดวงของท่านจะมีความรุ่งโรจน์อย่างเห็นได้ชัดหยิบจับอะไรก็จะเป็นเงินเป็นทองอีกเช่นเดียวกันในช่วงของวันที่สองเป็นต้นไป ในช่วงนี้จะมีดาวพระศุกร์นั้นย้ายเข้าสู่ในราศีเมษ ทุกสิ่งทุกอย่างนั้นชาวราศีเมถุนจะมีความสำเร็จและมีความ ที่เรียกว่าโดดเด่นอาชีพของเธอหรือว่าอาชีพของเราไม่ว่าจะเป็นการงานไม่ว่าจะเป็นงานหนักงานเบา งานเล็กงานใหญ่งานอะไรก็แล้วแต่ทำแล้วจะมีชื่อเสียงโด่งดังทำแล้วจะมีความสำเร็จอย่างง่ายดายงานที่ท่านทำเป็นเป็นประจำก็จะมีโอกาสได้เลื่อนตำแหน่งได้ดิบได้ดีบางคนนั้นเจ้านายให้ความเมตตามีความรักใคร่และมีความที่เรียกว่ายกย่องให้เราได้ดิบได้ดีบางคนได้เลื่อนตำแหน่งได้ดิบได้ดีได้งานที่ดีขึ้นไปอีกก็มีในช่วงนี้ถือว่าเป็นช่วงที่ชาวราศีเมถุนนั้นจะประสบกับสิ่งดีๆเกิดขึ้นกับชีวิตของท่าน ในช่วงที่ดาวพระศุกร์เข้าสู่ในราศีเมษทุกสิ่งทุกอย่างนั้น ก็จะเริ่มดีขึ้นเรื่อยๆต่อมาอีกระยะหนึ่งในช่วงของวันที่สามจะมีอีกหนึ่งดวงคือดาวพระพุธนั้นจะโคจรเข้าสู่ในราศีเมถุนอันนี้จะทำให้ชาวราศีเมถุนหรือว่าตัวของเรานั้น มีความสุขมีความสำเร็จหลายสิ่งหลายอย่างหยิบจับอะไรในช่วงนี้จะมีแต่สิ่งดีๆเข้ามาหาท่านสิ่งที่เลวร้าย ก็จะคลี่คลายหายไปชาวราศีเมถุนในช่วงที่ ดาวพระพุธเข้ามาอยู่ในราศีของเรานั้นทุกสิ่งทุกอย่างจะทำให้ ตัวของเรานั้นมีอำนาจมีวาสนาด้วยบุญบารมีเก่าๆนั้นจะมาเสริมมากระตุ้นให้ตัวเรานั้น ได้ดิบได้ดีอีกอย่างหนึ่งในเรื่องของการทำมาหากินในช่วงนี้จะไม่มีอะไรมาเหนี่ยวรั้งได้จะมีแต่ความสำเร็จมีแต่ความร่ำรวยความเจริญจะมีเข้ามาหาตัวเราจะทำอะไรก็จะมีเสน่ห์จะมีคนให้เกียรติและ มีคนนิยมยกย่องกันอยู่มากมายในเรื่องของการเงินอีกเช่นเดียวกัน ในช่วงนี้เงินทองนั้นจะมีการหมุนเวียนอย่างง่ายดาย ท่านอยากได้อะไรในช่วงนี้ก็จะได้ไม่ว่าจะเป็นที่ทาง หรืออยากได้บ้านได้รถก็จะมีความสำเร็จเกิดขึ้น กับชาวราศีเมถุนในช่วงของวันที่สามที่ดาวพระพุธนั้นเข้าสู่ในราศีของเราคือราศีเมถุนนั้นทุกสิ่งทุกอย่างจะมีความโดดเด่น ในเรื่องของการงานการเงินก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ดีโชคลาภก็จะมีเข้ามาหาท่านอยู่เรื่อยๆในช่วงนี้ถ้าหากว่าท่านจะออกเดินทางไม่ว่าจะไปทางเหนือทางใต้ไปทางไหนก็แล้วแต่ท่านจะได้รับแต่สิ่งดีๆได้รับโชคได้รับลาภอีกด้วย ถ้าหากว่าท่านจะออกไปติดต่อเกี่ยวกับในเรื่องของการงานก็จะมีความสำเร็จงานที่ท่านไปติดต่อหรือว่าไปสมัครอะไร ก็จะได้ ในช่วงนี้ถือว่าโชคลาภจะมีเข้ามาหาท่านแต่ถ้าหากว่าท่านจะไปงาน ทำงานเกี่ยวกับในเรื่องของการเซ็นสัญญงสัญญาหาเงินหาทองในช่วงนี้ก็จะมีความรุ่งโรจน์มีความสดใสทำอะไรก็จะมีผลดีกับตัวของท่านดังนั้น ชาวราศีเมถุนในช่วงของเดือน มิถุนายนนี้ก็ถือว่าดวงของท่านในช่วงนี้จะอยู่ในเกณฑ์ที่ดีแต่สิ่งที่ท่านต้องระวังก็มีอยู่ในช่วงของวันที่หก ที่มีดาวอังคารเข้าสู่ในราศีสิงห์ในช่วงนี้บางสิ่งท่านต้องระวังไว้บ้างจะเป็นการดีเกี่ยวกับในเรื่องของการ เจ็บหัวปวดท้องหรือว่าอาจจะเป็นไข้เกิดขึ้นได้ ในช่วงของวันที่หกที่ดาวอังคารเข้าสู่ในราศีสิงห์นั้น จะทำให้ชาวราศีเมถุนมีการเปลี่ยนแปลงบางสิ่งบางอย่างนั้นท่านอาจจะไม่รู้เนื้อรู้ตัวอาจจะมีการเจ็บป่วยเกิดขึ้นอย่างกระทันหันหรืออาจจะเกิดขึ้นกับครอบครัวของท่านก็เป็นไปได้ในช่วงนี้ท่านระวังไว้เพราะว่าในเรื่องของดวงชะตาของแต่ละคนนั้นจะยังไม่เหมือนกันในช่วงนี้ดาวพระอังคารเข้าสู่ในราศีสิงห์ชาวราศีเมถุนก็ต้องระวังไว้บางสิ่งบางอย่างเกี่ยวกับในเรื่องของการงานทำงานอะไรอาจจะต้องระวังอาจจะมีการผิดพลาดได้ถ้าหากว่าเราทำงานส่วนรวมก็ให้ท่านระวังการขัดแย้งทุกสิ่งทุกอย่างอาจจะเกิดขึ้นกับในเรื่องของการทำงานร่วมกันให้ท่านระวังไว้การเงินการทองก็อีกเช่นเดียวกันท่านต้องขยันและท่านต้องประหยัดในช่วงนี้อาจจะมีรายจ่ายมากกว่ารายรับเพราะฉะนั้นในท่านระวังเขาไว้ในช่วงของเดือนมิถุนา แต่ต่อมาอีกระยะหนึ่งในช่วงของวันที่สิบห้า จะมีดาวใหญ่อีกหนึ่งดวงโคจรโยกย้ายเข้าสู่ในราศีของเราอีกหนึ่งดวงนั่นก็คือดาวพระอาทิตย์ดาวพระอาทิตย์จะเข้าสู่ในราศีเมถุนในช่วงของวันที่สิบห้าอันนี้จะทำให้ดวงชะตาของชาวราศีเมถุนนั่นมีความสดใสเกิดขึ้นมาอีกครั้งในช่วงนี้หยิบจับอะไร ก็จะมีคนให้เกียรติมีคนนิยมยกย่องจะเป็นเงินเป็นทอง เรียกว่าการงานหาง่ายการเงินก็หาคล่องในช่วงของเดือนมิถุนายนที่มีดาวพระอาทิตย์เข้าสู่ในราศีเมถุนซึ่งเป็นราศีของเรา นับว่าดวงของเรานั้นจะเริ่มแข็งแกร่งทำอะไรก็จะมีความสำเร็จเกิดขึ้นการงานก็จะทำอะไรก็จะโด่งเด่นและจะโดดเด่นและจะมีชื่อเสียงอีกด้วยงานที่ท่านทำนั้นไม่ว่าจะเป็นงานรับจ้างหรือว่าเป็นงานก่อสร้างต่างๆการลงทุนก็ถือว่ามีความสำเร็จอย่างง่ายดายในช่วงของเดือนมิถุนายนที่ดาวพระอาทิตย์เข้าสู่ในราศีของเรานั้นก็ถือว่าดวงของเราจะมีการแข็งแกร่งในเรื่องของการหาเงินหาทองก็จะหาได้คล่องแคล่วว่องไวเงินนั้นจะอยู่ไม่ไกลเกินเอื้อมชาวราศีเมถุนนั้นจะไฟฟ้าได้อย่างง่ายดายเงินทุกบาททุกสตางค์นั้นถือว่าท่านหาได้ด้วยน้ำพักน้ำแรงของท่านเรียกว่าไม่ฝืดไม่เคืองอยากได้อะไรในช่วงนี้ก็จะมีความสำเร็จเกิดขึ้น ชาวราศีเมถุนนั้นนับว่าในเรื่องของการงานการเงินในช่วงของเดือนมิถุนาก็ถือว่าเป็นงานที่ดีเงินก็ดีมีตามมาดวงชะตาของท่านมีความรุ่งโรจน์และมีความสดใส ทำอะไรก็มีความสำเร็จมีคนให้เกียรติและมีคนยกย่องท่านอยู่เสมอ ต่อมาอีกระยะหนึ่งในช่วงของวันที่ ยี่สิบสาม อันนี้จะมีดาวพระพุธที่เข้าสู่ในราศีของเรานั้นย้ายออกไปอยู่ในราศีกรกฎอันนี้จะดึงดูดให้ตัวเรานั้นมีแต่สิ่งดีๆเข้ามาหาอีกในช่วงนี้จะทำอะไรหยิบจับอะไรก็จะมีผลดีการงานก็จะมีคนคอยช่วยเหลือ ถ้าหากว่าท่านทำงานเกี่ยวกับรับราชการงานของท่านจะมีความโดดเด่นท่านทำแล้วจะมีบริวารมีลูกน้องมีเจ้านายให้กำลังใจให้การสนับสนุนท่าน นี่ก็คือท่านที่เกิดอยู่ในราศีเมถุน ในช่วงของวันที่ ยี่สิบสาม ที่ดาวพระพุธเข้าสู่ในราศีของมกรมรกตนั้นก็ถือว่าดวงของเราจะมีความสดใส การงานที่ทำนั้นก็จะดีมีชื่อเสียงงานจะได้ งานใหม่ๆเข้ามาอีกด้วย ท่านยิ่งขยันท่านยิ่งทำงานในช่วงนี้ก็จะมีความดีความสำเร็จเกิดขึ้น งานที่ท่านทำจะเป็นงานที่เรียกว่าใหม่ๆเข้ามาหาท่าน อยู่เรื่อยๆท่านใดที่ทำงานเกี่ยวกับรับราชการก็จะมีบริวาร มีลูกน้องถ้าหากว่าท่านทำงานเกี่ยวกับบริษัทหรือว่าห้างร้านอันนี้ก็จะมีเพื่อนฝูงมีลูกน้องอีกมากมายผิดถูกอะไรก็จะช่วยกันแก้ไข ท่านทำอะไรก็มีคนคอยช่วยเหลือท่าน ในช่วงของเดือนมิถุนาจัดว่ามีแต่สิ่งดีๆเข้ามาหาชาวราศีเมถุนทั้งนั้นในช่วงนี้ท่านจะลงทุนอะไรก็ให้ท่านรีบลงทุนได้จะมีแต่สิ่งดีๆเข้ามาหาท่านท่านจะมีกำไรกำไรทำอะไรก็จะมีความสำเร็จเกิดขึ้น ในเรื่องของสุขภาพและพารานามัยเรามาดูกันก่อนว่าเป็นอย่างไร ในช่วงนี้ท่านระวังอาจจะมีการติดเชื้อหรือว่าไปรับเชื้อมาจากที่อื่นบางคนนั้นก็ไปเป็นหวัดเป็นไข้อะไรในช่วงนี้ท่านระวังไว้ การไปเหนือไปใต้ไปประชาสัมพันธ์อะไรหรือว่าไปสังสรรค์ ในช่วงนี้ท่านระวังไว้บ้างจะเป็นการดีแต่สำหรับท่านที่สูงอายุในช่วงนี้ให้ท่านระวังในเรื่องของการเดินการเหินหรือว่าโรคประจำตัวของท่านอาจจะมีการกำเริบเกิดขึ้นได้ชาวราศีเมถุนในช่วงของเดือนมิถุนาถ้าหากว่าท่านใดที่สูงอายุให้ท่านระวังการเดินการเหินอีกเช่นเดียวกันท่านจะไปเหนือ ไปใต้ไปทางไหนก็แล้วแต่ท่านระวังไว้การเดินการเหินนี่สำคัญอาจจะมีการรื่นล้มหรืออาจจะมีการเจ็บแข้งเจ็บขา เกิดขึ้นอย่างกระทันหันนี่ก็คือท่านที่เกิดอยู่ในราศีเมถุนในช่วงของเดือนมิถุนายนก็ขอให้ทุกท่านที่ฟังคลิปของเราจงโชคดีกันทุกคนเอาไว้พบกันในคลิปใหม่อีกครับสวัสดี